เลี้ยวซ้ายไปยังถนนดำรงสถิต แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนดำรง มุ่งหน้าทางตะวันออก แล้วเลี้ยวขวา
ท่านสวัสดีครับพี่เขาออกไปยังครับตอนนี้ อะไรครับ กั้นเหรอครับ
ว่าสิได้อันเขาบ่ได้เกี่ยวกินซะบ่เป็นแนวนี้
บ่ได้เกี่ยวหอดเขาแล้ว
ทหารแล่นเพิ่นร้อนใจบ่ดีเลยเด้มื้อเช้าบ่ได้ไปเก็บเสื้อผ้าที่ถุง
ครับสถานการณ์มันเริ่มนิ่งแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้
ค่ะ
ที่เขาเซ็นสัญญาเซ็นอะไรกันอย่างเงี้ย
แม่นค่ะ
เราเห็นด้วยกับสัญญาไหมตอนแรกที่เขาไปเซ็น
อุ้ยจักสิว่าจังไดเนาะก็เสียดายอยู่แผ่นดินเฮาก็บ่ได้เบิดเนาะ
แล้วทีนี้พอมาเหยียบระเบิดอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับทีนี้
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นว่าอย่าให้มีขาที่เจ็ดนะเพิ่นว่า ก็ย้านเพิ่นยิงตัวเนาะเพิ่นเว้าไว้แล้วว่าอย่าให้มีขาที่เจ็ดนะเพิ่นว่า มาห่างตอนใดวะว่าซั่นดอก สิห่างตอนลงมาบ่ตอนฐานแตกลงมาฐานมาตีอันผู้ฐานทหารอยู่ทางตารางนะ เพราะว่า
แล้วช่วงที่มันนิ่งๆอยู่ช่วงนี้เนี่ยเราประกอบอาชีพอะไรไปยังไงบ้างไหมช่วงนี้
ก็
ได้ทำนาทำอะไรบ้างไหม
ไปเรื่อยๆค่ะหาหน้าก็ไปอยู่ไปนำย่านนำเนาะจักสิว่าจังใด ยายก็ไปส่งห่อข้าวผู้เพิ่นนอนอยู่นาอยู่ อันมาแรกๆนั้นโอ๊ย บ่กล้าหอนอนเฮือนย่านจักย่านหยังเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะมันบ่ทน
แล้วพอนี้พอมาทราบข่าวทหารเหยียบระเบิดเพิ่มเข้ามาอีกรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยก็เสียดายเสียใจเนาะ ที่ต้นศาสตร์ทหาร เมื่อวานนี่รถทหารมาจอดว่า กลับแล้วนะยายสะอึกเลย สงสารก็สงสาร คิดฮอดก็คิดฮอด
เหมือนเขามาล่ำลาเขาจะกลับแล้ว
เขาอันนั้นนะ เขาสิปลดเกษียณนะ พวกอันทหารเกณฑ์ ยายก็คิดฮอดอะเนาะ ทหารอยู่ก็เป็นหมู่ก็พออยู่อยู่ ลูกยายก็เป็นตำรวจชายแดนก็อยู่เทิงพู้น
ครับ แล้วทีนี้พอวันนี้มาเหยียบระเบิดเลยทีนี้
เออ ก็บ่ทันฮู้คือกันค่ะ บ่ทันได้เบิ่งข่าวอีกอยู่นี่
แต่ทราบเบื้องต้นว่าขาขาดไปแล้ว
จ้า ขาขาดว่าซั่น ผู้หนึ่งแน่นหน้าเอิกว่าซั่น
ครับ พอทราบเป็นไง รู้สึกไงบ้างครับ ทหารเหยียบระเบิดเข้าไปอีกเนี่ย
ก็เสีย
ที่สถานการณ์มันน่าจะดีขึ้น เขากำลังถอยทัพจะกลับแล้ว
ก็ยังบ่ฮู้คือกันล่ะค่ะ สถานการณ์ก็ได้ สิเป็นจั่งใดกัน สิยิงหรือสิหยุด สิหยุดหรือสิยิงน่ะ จักยายสิคิดนำไผแหน่ คิดนำผู้อยู่ชายแดนแหน่ คิดนำลูกนำหลานชายแดนแหน่ จักสิมันหลายทางเด้
อยากให้มันเป็นยังไงครับ
อยากให้มันสงบนี่ละ จะได้อยู่สำบายสำบายไง
จั่งสิได้ทำมาหากิน
แม่น ไปทำมาหากิน ไปเฮ็ดหยังก็บ่ได้ นี่ล่ะ ทั้งย้านทั้งนอน นอนกลางคืนก็นอนลำบากเด้ค่ะ
บ่ได้นอนแล้ว
เออ หลับไป <laughs> หลงหลับไปแล้ว บ่แม่นเขายิงกันหรอบ่ ลางเทื่อเสียงฟ้าฮ้องก็ยังว่าเสียงปืนอยู่ค่ะ อันมื้อนั้นเสียงปืน เอาเสียงฟ้าฮ้องตึ้งๆ ทางผู้อยู่นาก็ว่ายายอยู่เฮือนผู้เดียว ย้าน ย้าน ยายย้าน เพิ่นว่า สิมาบ้านเขาก็หัวเราะเนาะ เขาว่าเสียงฟ้าฮ้อง เขาว่า
อ๋อ คุณยายเราอยู่พุ้นแม่นบ่ สองคนนั่น แต่ว่าอยู่พุ้น เออ มันเข้าบ่ เอ้ย ตำหมากบ่ครับเนี่ย เอาคือ
ตำหมาก ไม่ใช่หอดสินะเด้อ
เอาอีกแล้วเนาะ แม่มาทำอะไรมื้อนี้ ไผว่าสิหิวถือแม่ไปเนาะ
ระเบิดแฮง ย้านแฮงบาดนี้ แต่กี้ไกลปานใดก็ไปเลยเนาะ ป่าเนาะ ไปหากิน บ่คิดว่ามีระเบิด เดี๋ยวนี้บ่ได้
ไป ไอ้
ทหารบอก
ครับ อะไรเนี่ย เทพอะไร ชิดวงศ์อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมดูชื่อก่อน เห็นว่าเป็นชาวกันทรลักษ์
แล้วก็แม่ก็บ่มีโทรศัพท์ ก็เห็นบ่ได้เนาะ
เออ นี่บ่ได้โทรศัพท์ดอกเขาอัน
อืม
ฟังแต่ข่าว
ศัพท์เนาะ ลูกเว้าให้ฟัง
ครับ เป็นไงคุณแม่รู้สึกไงอ่ะ เหยียบอีกแล้ว กำลังเหมือนกับสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วมาเหยียบระเบิดอีกแล้ว เป็นยังไง
โอ้ย แม่นี่บ่หามันอยู่ หมู่บ้านแห่งปืนใหญ่แล่นไป โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะลูก เฮ็ดจังไดล่ะลูก ทหารเหยียบระเบิดอีก บ่แม่นเพิ่นเขาสิเอากันเลยบ่
อืม
อุ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะแม่คืออันตกใจแฮงแท้ว่ะ
เหมือนไปเซ็นสัญญาอนุมัติไอ้สงบศึกยุติถอนกำลังกันแล้วแล้วทำไมพอคิดว่าทำไมพอมาเหยียบระเบิดอย่างนี้คุณแม่มองว่าไง ขาขาดเลยนะครับเนี่ย
อันพวกขาขาดบ่ขาดได้ยินแต่เขาว่า
อืม
ลูกมันเบิ่งโทรศัพท์มาแล้วแม่ อันทหารถือระเบิดอีกแล้วแม่ เตรียมตัวเด้อเฮา <laughs> ว่า ลูกสาวว่า เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกเตรียมจั่งใดล่ะคันจุ่มมายามใดก็แล่นโลดติ
อืม
<laughs> ขึ้นรถไปเลยติลูกว่า
คิดว่ามันเป็นระเบิดทำไมเขมรมันเชื่อใจได้ไหมครับทำไมถึงวางระเบิด
บ่ เขมรนี่มัน เชื่อบ่ได้ดอกเขมร มันตั๋วแฮง
อืม
มันตั๋วให้ไทยเชื่อมัน
อืมสุดท้ายก็มัน
ไทยเฮามันใจดีแฮงแฮงพอด้านพอดีก็โอ้ยบ่เฮ็ดเขาง่าย ก็เป็น ในศีลห้าเนาะ
แล้วอยากให้มันเป็นยังไงครับทีเนี้ยเหตุการณ์
โอ้ยอยากให้มันสงบเลยเนาะพอได้อยู่ไปนี่ข้าวนาปลาน้ำก็บ่ทันแล้วอยู่นี่
อืม อันนี้ก็มาตากข้าวก่อน
มาตากข้าวอยู่นี่
เพิ่งได้ตากข้าวเอง <chuckles>
แม่ก็82แล้ว ก็ลูกมันก็ขายของนั่นล่ะร้านซักเสื้อผ้าหน้าบ้านแม่
ครับ อืมเพิ่งได้มาตากข้าวเองก็จะอันนี้อยู่แล้ว
เออก็มาไล่นก
อืม
เขาก็มาเก็บเอาดอกบัดนี้
ก็อยากให้มันสงบเนาะครับเนาะหรือถ้ามันสงบไม่ได้ทำยังไงทีเนี้ยถ้ามันสงบไม่ได้ทำยังไงคิดว่า
จ้า ให้มันสงบไปแล้วก็สิสบายใจตัวพอได้หากินหาอยากไปเนาะ
แต่ถ้ามันเหตุการณ์มันยังเป็นอย่างนี้เรื่อยมีการเหยียบระเบิดอย่างนี้เรื่อยๆคุณแม่อยากให้ทำยังไง ยิงกันเลยไหมหรือยังไง
โอ้ย
โอ้ยแล้วแต่เจ้าแต่นาย
แล้วแต่เจ้าแต่นายเพิ่นแล้ว
อืม
แม่ก็สิฮู้หยังเนาะผู้เฒ่าบ่ฮู้
ปืนแตกแล้วมันไฟ มันแตกมันไฟ แตกปืนไฟดึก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 เลย